สบายดี
สวัสดีครับ พ่อใหญ่สัมฤทธิ์รักต่างวัย
มินตาสาวลาวรักต่างวัยค่ะ มื้อนี้มากินข้าวแลง
ข้าวเที่ยงแลงนะครับผม
แม่น
สิบเจ็ดนาฬิกาเนาะสิบเจ็ดนาฬิกาเลิกงานปิดเครื่องออกมามากินข้าว
กินข้าวเมนูซื้อเมนูลาบเป็ด
อาหารซื้อเมนูไป อ่ามินตาไปตลาดอ่าซื้อลาบเป็ดนะครับสี่สิบบาทว่ะ
แม่นสี่สิบบาท
แล้วก็ ทอดหนังไก่
สี่สิบเออยี่สิบบาท
ยี่สิบ ยี่สิบบาทแล้วก็แก้วแก้วแก้วชัยบุรี
แม่นเอ้าเอาไปใส่อันนี้
นะครับ มา
<laughs>
เอาวางผีก็ได้
โอ้ย
เว้ย น้ำกินแก้วนะครับ ได้ตู้น้ำใหม่ นะครับ ได้ได้ได้ตู้น้ำใหม่นะครับตู้ตู้น้ำเย็นน้ำร้อนนะ
ไม้ของเรา
ไม่ไม่ของเฮาเก่าของเพิ่นเพิ่นให้นะครับเป็นของฝรั่งเพิ่นให้มา
อืม
ให้พ่อไปเตยมาเพิ่นไปตัดหญ้านะครับเพิ่นเพิ่นซื้อของใหม่เพิ่นเลยเอาของเก่าให้ บ่บ่ได้เสียดิ แต่ว่ามันบินหน่อยเดียวเขาเจ้าเปลี่ยนเลย <laughs> เอาลองใส่เบิ่ง จักเดือน ว่าค่าไฟจะพุ่งบ่ แต่ว่าเย็นดีนะครับ
อืม
ก็เลยได้น้ำนะครับ ได้น้ำ
บ้านกินน้ำต้ม
เพิ่งเลิกงานนะครับ บ่ทันเลิกหรอกแต่ว่าพัก
พักเบรก
พักเบรก <coughs> ยิ่งยาวมาตั้งแต่ผลตั้งแต่เช้าพุ่นละ งานเสร็จนี้ เจ้าหนึ่งเคลียร์ไปเรียบร้อย ส่งไปเรียบร้อย <coughs> เดี๋ยวกลับขึ้นมามา เคลียร์อีก สี่เพลง สิบห้านาฬิกาจะไป ไปเยี่ยมหลวงปู่นะครับจะไปโรงพยาบาล
ตอนนี้สิบห้าครึ่งละ
ยี่สิบห้าเครื่องมัน
สิบเจ็ดละ
มันมันไปถึงอ่าสิบเก้านะ จากสิบเจ็ดถึงสิบเก้าจ้ะ ตั้งแต่กี้จาก สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาเป็นเวลาเยี่ยม
อืม
เดี๋ยวนี้
เยี่ยม
สิบเจ็ดนาฬิกาไปถึง สิบเก้านาฬิกา
อืม
ยามมื้อเช้ายามมื้อเช้าตั้งแต่หกโมงเช้าไปฮอดแปดโมง
อืม
หกนาฬิกาไปถึงแปดนาฬิกาแต่ตอนนี้ตอนเช้าไม่มีนะครับ
ตอนเช้าบ่มี
อืม
มีแต่ตอนเที่ยงกับตอนแลง
บ่ให้บ่ให้เยี่ยม
หมอก็เฝ้าอยู่หั้นตลอดนะ
เฝ้าอยู่ตลอดอยู่ในห้องนั่นเลย
อืม
บ่มันห้องคนไข้ต่างหากเห็นบ่ห้องห้องที่เฮาย่างผ่านห้องนั้นจะไม่มีหมอเฝ้า
อา
จะเป็นห้องร่วมห้องห้องร่วมคือเป็นห้อง ห้องบ่แม่นบ่แม่นห้องอาการหนักนะ
แม่น คือห้องอาการหนักเขาเจ้าจะเฝ้าตลอดนะ
เฝ้าตลอด คือ
ติดตาม
อ่ามีเครื่อง เครื่องเครื่องเครื่องที่มันใจมีเครื่องวัดหัวใจเครื่องวัดความดันเครื่องหยังมันจะอยู่ตลอดแล้วก็วัดปลายนิ้วอยู่โต๊ะหมอมีมีอีกเด้มีจอดิหมายเลขเตียงหมายเลขเตียงเตียงที่เท่าใด
เห็นอยู่ อืม ข้อยก็เหลียวเบิ่งอยู่ <chuckles>
นั่นล่ะมันมันมันจะลิงก์กันไป แล้วก็อยู่ที่ห้องห้องควบคุมห้อง ห้องคุณหมออีกต่างหากเนี่ย
อืม
ห้องหมอก็จะเบิ่ง
ยามคืนเขาก็เปลี่ยนกันเนาะ
แม่นเป็นกะ
เปลี่ยนกันยาม
เข้าไปก็บ่ได้ช่วยหยังเพิ่นดอกนะคือถามว่าช่วยหยังเราได้บ่รู้จักเอายาให้กินบ่ยานั้นยานี้รักษานั่นรักษานี่ประเมินเหตุการณ์ประเมินอ่าอาการจั่งซี้เฮาบ่แม่นหมอเฮาก็บ่รู้ดอกบ่รู้คือคุณหมอเนาะ
มีแต่ไปให้กำลังใจเพิ่น
นั่นล่ะก็คือสิ่งที่ได้จริงๆก็คือกำลังใจ
<chuckles> อืม โอ้ ก็ยังมีคนมาเยี่ยมอยู่
กำลังใจสำคัญที่สุด การที่คนจะรู้จักกันนะครับ การที่คนจะรู้จักกันหรือว่ารู้ว่าไผที่ว่า
เอาตั้งครึ่งกลางเข้าไป
ห่วงใยเราขนาดไหนหรือว่ามีความห่วงใยมีความจริงใจมีหยังจั่งซี้เพิ่นจะเบิ่งตั้งแต่เวลาเวลายากนะครับเวลาตกทุกข์ได้ยากเวลาลำบากเวลาเจ็บป่วย ว่ามีผู้ใดที่เอาใจใส่เฮาจริงๆบ่ คือใน ในกรณีหลวงปู่นะครับ แนวแนวเพิ่นก็เป็นพระ เป็นพระผู้เฒ่าเพิ่นเพิ่นบ่เคยมีเมีย ไม่เคยนะครับ บ่มีเมียบ่มีลูก
อืม
ก็มีแต่หลานหลานที่ว่า เป็นลูกพี่ชายเป็นลูกพี่สาวนี่ล่ะนะครับก็คือเป็นหลาน
อืม
หลานเพิ่นมาบ่มามานะครับมามาอยู่ มื้อหนึ่ง ซึ่งผมเป็นเหมือนกับว่าผมเป็นเจ้าของไข้นี่แหละเนาะ ที่ไปเซ็นครั้งแรกก็คือผมนี่แหละที่เซ็นยินยอมรักษา
อันนั้นจะแบบรักษาฟรีบ่หรือว่าจั่งใด
ฟรี
อืม
อัน อยู่ลาวบ่ได้อยู่ลาวต้องจ่ายเงินก่อน
<chuckles> อือ
แม้กระทั่งว่าไปอ่าอิหยังก็ไปตรวจหัวใจบ่ ขึ้นหัวใจก็ต้องไป ที่ที่หมู่เจ้าไปอั่นคลินิกนะขี่รถอ้อมคลินิกขี่รถอ้อมเวียงจันทน์อยู่นะ
อืม
แม้กระทั่ง
อันนั้นมัน โรงหมอมันปิด
ก็นั่นแหละมัน
เขาเลิกการ
ที่จริงอะโรงหมอไม่มีเวลาปิดนะ
อืม ข้อยก็บ่เข้าใจคือกัน
เมื่อ บ่มีเวลาปิดก็คือเอาสมมติว่าคุณมีมีหยังฉุกเฉินเนี่ยสมมติ ตีหนึ่งตีสองเนี่ย
คนสิบ่ตายเบิดแล้วบ่
เออ เมื่อมื้อเช้ายังตอนนี้ยังบ่ได้เปิดทำการเด้อ มื้อเช้าค่อยมาจังซั่นบ่ แล้วการเจ็บเป็นเอ็นอุ่นเนี่ยเขาต้อง รอให้ต้องฮอดเขาเขาเขาท่าบ่ฮอดฮอดยามมื้อเช้าบ่
คนตายก่อนหั้นล่ะ
นั่นล่ะ เพื่อการช่วยเหลือเป็นวินัยเป็นจรรยาบรรณของเขาเจ้า คือข้อแรกเลยข้อหนึ่งเลยต้องช่วยเหลือเพื่อนต้องช่วยเหลือชีวิต
แม่น
บ่แม่นถามหาเงินก่อน
ต้องช่วยเหลือชีวิตก่อน
อืม
เงินต้องทีหลัง
ก็ยังเที่ยวไปเที่ยวไปอยู่นั่นเขาบ่ได้เขายังบ่ทันได้ถามหาว่าเตรียมเงินไว้เด้อจักเทื่อ แต่ว่ามันก็มีมีแนวคาใจอยู่ในรอบแรกๆอะในรอบก่อนคาใจอยู่ผมก็แปลกใจเพราะตอนนี้ผมเป็นเจ้าของไข้เนาะคือผมยังบ่ได้ใช้เงินจักบาทในการค่ารักษาก็มีแต่ของของใช้ส่วนตัวที่เจ้าของซื้อไปคือแมสเนี่ยเราก็ต้องจำเป็นต้องซื้อเนาะมื้อนี้ซื้อก็ซื้อซื้อกล่องใหญ่เลย
แม่น กล่องใหญ่
ที่จะไปดูแลเลาก็มีพวกอุปกรณ์ทำความสะอาดเช็ดตนเช็ดตัวให้เลานี่แหละนะครับ
อืม
ก็เป็นทิชชูทิชชู่เปียกนะครับก็ทิชชู่เปียกเป็นอันแทนการอาบน้ำอาบหยังก็ล้างเช็ดหน้าเช็ดตาให้เลาซื่นนะครับทิชชู่เปียกผ้าเย็นเป็นพวกนี้แหละ แล้วก็เป็นแมสเป็นหยังต่างๆเราก็ต้องบริการตัวเองส่วนอยู่ในหั้นในโรงพยาบาลเขาเจ้ามีบริการพร้อมหมดแม้กระทั่งแพมเพิร์สนะครับคืออย่างแพมเพิร์สเนี่ยผมเตรียมไปเด้ก็เอาไปห่อหนึ่งบ่ได้ทันได้เจาะใส่จักตัว
ก็แม่นของโรงบาลเบิดแล้วบ่
แม่นซุมเขาเจ้าเขาเจ้าใช้ของเขาเจ้าคือยิ่งเป็นตึกสงฆ์ยิ่งเป็นพระคุณเจ้าข้าเจ้ามีคนที่มาบริจาคมา
อืม อืม
นั่นอยู่แล้วนะครับเขาเจ้ามาบริจาคเขาเจ้าอยากได้บุญไปทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยเนาะครับ
อืม อืม
เขาเจ้าไปทำทำบุญอยู่แล้วเขาเจ้าซุมคุณผู้ดูแลผู้แพทย์เวรแพทย์หยังจั่งซี้เขาเจ้าก็จัดการ
อืม
เป็นสบู่ยาสีฟันเป็นอิหยังต่างๆเป็นแปรงเป็นหยังจั่งซี้ผ้าเช็ดผ้าชุบหยังต่างๆเนี่ยเขาเจ้าจัดคือเตรียมพร้อมหมด
อืม
เจ้าสังเกตบ่อันที่ที่คนไข้เขามาใหม่อันวังเที่ยง
อืม
อันเขาเจ้าก็คือคือทางเขาเจ้าเอามาให้จัดมาให้จัดมาให้เลย
อืม
พนักงานเจ้าหน้าที่เขาเจ้ามีเงินเดือนอยู่แล้วเขาเจ้าบ่จำเป็นต้องมาเรียกร้องเงิน
อืม
แต่เรียกร้องไม่ได้เพราะว่ามันเป็นหน้าที่เขาเจ้า
อืม
จั่งซี้นะถามว่าคือบ่มีน้ำใจแหน่มันก็บ่แม่นเนาะ
อืม อืม อยู่พู้นนั่นต้องได้ซื้อเบิดเดะอิหยัง ข้าวก็ต้อง
แม้กระทั่งข้าวข้าวยังข้าวยังบ่
ข้าวคนป่วยบ่มี
บ่มี ข้าวก็ต้องซื้อกินเองนะครับอยู่อยู่ทางฝั่งพุ่น
แม่น ข้าวคนป่วยก็บ่ บ่มีเดะ
ข้าวคนป่วยก็บ่มีทุกอย่างต้องซื้อเองใช้เงินเจ้าของล้วนๆแล้วก็ยาบ่มียาฟรีจักยา
แต่เราก็ยังดี บ่ได้ อั่น เจ็บเป็น <chuckles>
ดีแล้วครับ มีเงินแสนเงินล้านก็บ่มีความหมายถ้าร่างกายบ่แข็งแรงนะครับพี่น้อง
แม่น
ครับผมก็พยายามที่ว่าเอ่อดูแลรักษาร่างกายตัวเองให้ดีที่สุด สิ่งใดบ่ไหวก็บ่ต้องฝืนนะครับเอาเอาแต่สมมาภาควรว่าเจ้าของเฮ็ดได้เฮ็ดไหวนะครับ ขนาดหลวงปู่เราเราบ่ได้ใช้แรงกายเดะ
อืม
คือเราคิดเบิ่งว่าตั้งแต่น้อยเนี่ยออกโรงเรียนมาเราก็บวชแล้ว
อืม
คือบวชบวชนี่หมายถึงว่าบ่ได้ไปเฮ็ดไร่ไถภูบ่ได้ไปเฮ็ดไร่ไถนาคือเราเราก็ว่าอยู่ในอยู่ในผ้าเหลืองตลอด
อืม
ร่างกายเราก็ประมาณนั้นล่ะก็โทรมเจ็ดสิบเก้าปีนะครับผมหลวงปู่ก็บ่ว่าหยังนะครับตั้งแต่พระพุทธเจ้าจริงๆนะครับพระพุทธเจ้าเพิ่นก็เป็นลูกเจ้าฟ้ามหากษัตริย์เด้สิทธัตถะเจ้าชายสิทธัตถะนะครับออกบวชนะครับมีเคยมีเมียมีลูกผู้หนึ่งชื่อราหู
อืม
ราหุลมีเมียชื่อนางพิมพาบ่นะครับเราออกบวชนะครับพระพุทธเจ้าก็มีอายุไขนะครับก็คือดับขันธปรินิพพานที่อายุแปดสิบ แปดสิบปีเด้แปดสิบปีเพิ่นก็ไปแล้วนะครับแล้วตั้งแต่ผู้ใดสิอายุมาหน่อยมาหลายกินข้าวเยี่ยมนี่แล้วก็ก็จะได้ไปเยี่ยมเพิ่นนะครับเพราะว่าตอนนี้ สิบเจ็ดโมงกับสามสิบเจ็ดนาทีไปถึง สิบเก้านาฬิกาก็ยังมีเวลาอยู่นะครับ
อืม
มื้อนี้แดดแดดแห้งหลายไปบางเที่ยงแดดแดดแดดจ้าโอ้โห
ข้าวบ่
แล้วเกิดฮะ
ยังหลายอยู่
เออเขาเดี๋ยวให้พ่อไปเตยครับมาพากันมาอุ่นกินไข่ยังบ่ซื้อไข่มาไว้พ่อให้หลานได้ทอดแนวมันมักแนวมักของมัน อ่ะเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ มื้อนี้ เงินทองส่งได้ถึงโรงพยาบาลนะครับลูกหลานส่งได้แค่เชิงตะกอนนะครับ บ่มีผู้ใดที่จะตามเข้าไปนะครับไม่มีเลยแม้แต่คนเดียวที่จะว่าจะตามไป โอ้ยเพิ่นถูกเผา ไปเผาเป็นให้ไปเผาเป็นหมู่เล่ากันหน้า บ่มีดอกนะครับผม <coughs> ดูแลตัวเองนะครับผมรักษาสุขภาพให้ดีนะครับสุขุสุขคนขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
อืม
นะครับผมผมพ่อใหญ่สัมฤทธิ์พร้อมด้วยเมนตราขอส่งกำลังใจแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับ สุขภาพแข็งแรงพร้อมคำตัวของพวกเขาเองตัวของผมเองนะครับผม อยากจะ ดูโลกนี้ไปนานๆนานเท่าที่จะนานได้นะครับผมฮะ เจอกันคลิปต่อไปเนาะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สบายดี